สวัสดีครับแฟนรายการครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับ ผมอยู่ที่ Food Hall เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ก็อยากจะ รีวิวข้าวซอย แม่หมี่ข้าวซอยนะครับ ศูนย์ลำปางนะครับ เผื่อใครมาเที่ยวเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ มาที่ Food Hall ชั้น เจ็ด จะได้ทานข้าวซอยครับ ที่นี่ก็เป็นอาหารเหนือนะครับ อาหารเหนือ แม่หมี่ข้าวซอยศูนย์นครลำปาง น่าทานมากครับ สนนราคาชามนี้ เก้าสิบ บาทนะครับ จริงๆราคา แปดสิบ นะครับ ผมสั่งหัวหอม เพิ่มเติมขึ้น ครับ หัวหอม กับผักดอง นี่ มาดูเส้น เส้นที่นี่เขาค่อนข้างนุ่มนะฮะ นุ่ม น้ำแกงก็ไม่ไม่ได้เผ็ดมาก ออกหวานนิดๆ ไม่ได้เข้มข้นมากน้ำแกง เนื้อก็นุ่มดี มีความเป็นข้าวซอยเหนือแท้ๆ ดูผักดองฮะ ผักดองตักแก้เลี่ยน ซึ่งถ้าใครมาทานที่นี่นะครับ ไม่ใช่ข้าวซอยอย่างเดียว แต่มีอาหารแบบ หลายสิบร้านค้าเลยเต็มไปหมดเลย ก็ นอกจากข้าวซอยเนื้อนะครับ ก็ยังมีข้าวซอยไก่ ข้าวซอยหมู นะครับ ก็อาหารเหนือ เดี๋ยวแฟนรายการช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษ มาที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ย ก็จะได้มา ทานข้าวซอยได้ครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามชม แล้วก็ลองมาชิมกันนะครับ สวัสดีครับ